มาเดินตอนเช้านะคะ เมื่อวานนี้ ฝนตกแรง น้ำก็ยังไหลไม่หยุดนะ เนี่ยตรงนี้นะคะ เป็น น้ำท่วมทางนะคะ เนื้อก็ไม่ไป แต่เห็นไหมคะ ต้นไม้ต้นใหญ่ ล้ม พนักงานที่ดูแล สวนสาธารณะตรงนี้นะคะ เขาก็จะต้องมา ยุ่งแน่นอน ก็คือแบบ วันนี้ฝนไม่ตกแล้วค่ะ ตกตกแค่เมื่อวานนี้เนาะ แล้วก็ อาทิตย์นี้ก็จะอากาศดีๆอย่างนี้ทุกวันเลยนะคะ วันนี้ที่วันวันที่ยี่สิบหกแล้วคะ พลังงานสูงขึ้นนะคะ ทุกคน ฝึก ฝึกจิต ให้อยู่ในปัจจุบันนะคะ ถ้าเราอยู่ในปัจจุบันได้ นั่นก็คือการที่เราไม่คิดถึงอนาคต เมื่อวานนี้นะคะ มีคนถามแม่นุ้ยว่า แล้วถ้าเขาบังคับให้ฝังชิปล่ะ เราจะทำยังไง ความจริงแล้วตอนนี้เขาไม่ได้บังคับนะคะ เราอย่าคิดถึง การบังคับ การที่เขาบังคับให้เรา ฉีดวัค มันก็ขึ้นอยู่การที่เราตัดสินใจนะคะ ไม่มีใครมาบังคับเรานะคะ ถ้าเราไม่ทำ เขาก็เราไม่เอาแขนไปให้เขา เขาก็ทำไม่ได้นะคะ คือถ้าพลังงานเราสูงเนี่ย เราถึงจะต้องยกพลังงานเราให้สูง เพื่อเอาชนะ ความคิดแบบนั้นนะคะ เราจะไม่คิดถึง สิ่งภายนอก เราคิดถึงสิ่งที่เราต้องการเท่านั้น การที่เราต้องการก็คือ อยู่ในความสุข อยู่ในความรัก แล้วพลังงานเราก็จะสูงขึ้น ถ้าเราไม่คิดถึงอนาคตว่า เฮ้ย เขาจะบังคับให้เราฝังชิป ถ้าเราไปคิดถึงตรงนั้นบ่อยๆตรงนั้นมันดึงดูดนะคะ เราถึงไม่คิดไงคะ เรามาโฟกัสที่ตัวเรา ว่าเราจะสุขภาพดียังไง เราจะปล่อยวางยังไง โฟกัสที่ครอบครัว โฟกัสที่การทำสวน โฟกัสที่การทำความสะอาดบ้าน โฟกัสที่ การที่ทำยังไง พูดกับตัวเองยังไง เราถึงจะมี สุขภาพดีนะคะ ทุกอย่างที่เราคิดเนี่ย มันฝังลึกอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของเรานะคะ นี่ก็คือการตั้งตั้งโปรแกรมใหม่ให้กับ ดี เอ็น เอ ของเรานะคะ เราถึงไม่คิดไงคะ อนุย อนุยถึงไม่คิด คิดถึงแต่ตัวเองนะคะ ตอนนี้ คิดถึงตัวเอง ทำยังไง เราถึงมีความสุข ร่างกายเราสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ จินตนาการว่าเราเนี่ย อายุ เอ่อน้อยผิวพรรณดี อะไรแบบนี้นะคะอ้าวจินตนาการไปนะคะ ฝึกใช้จินตนาการนะคะ สวัสดีค่ะ